ท่านที่รักและชื่นชอบไม้คลุมดินที่ให้พุ่มใบแน่น พุ่มใบยาว และที่สำคัญก็คือเลี้ยงดูง่าย ฝากเทวดาเลี้ยงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ อึดอดทนแล้วก็ ทนทานต่อการขาดน้ำเป็นระยะเวลาหลายวันติดต่อกัน แต่อย่าพ้นสัปดาห์นะครับ ขนาดนั้นก็ไม่ไหว ต้นที่ว่านี้ชื่อก็น่ารักสดใสมาก เพราะว่า ตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับซุ้มกระต่ายด่าง แล้วก็ซุ้มกระต่ายเขียว ประหนึ่งว่าเป็นซุ้มที่เจ้ากระต่ายน้อย มาซุกแอบนอนอยู่ในที่นี้เลยครับ หากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่มีคุณสมบัติแบบนี้ ตามไปรู้จักกับซุ้มกระต่ายด่าง แล้วก็ซุ้มกระต่ายเขียว ในตอนนี้กับมือเย็นสตูดิโอครับ เช่นเคยนะครับ มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสแนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับ ซุ้มกระต่ายด่าง แล้วก็ในตอนนี้มือเย็นก็เลยพ่วงเอาเจ้าซุ้มกระต่ายเขียว ซึ่งเป็นต้นทางของซุ้มกระต่ายด่างไปพร้อมๆกันด้วยเลยนะครับ
Okay.
ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าซุ้มกระต่ายด่าง แล้วก็ซุ้มกระต่ายเขียว ก็มีชื่อร่วมกันเลยนะครับ ก็คือ Ophiopogon jaburan แต่สำหรับเจ้าซุ้มกระต่ายด่าง ก็จะมีความพิเศษไปอีกนิดนึง จะมีชื่อชนิดพันธุ์ย่อยต่อท้าย ตามประสาของต้นไม้ที่เป็น Cultivar หรือมีการคัดเลือกมีการปรับปรุงพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ จนได้รูปแบบใบด่างแบบนี้ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าซุ้มกระต่ายด่างก็จึง เป็น Ophiopogon jaburan Vittatus ซึ่งแสดงชนิดพันธุ์ย่อยซึ่งเป็นใบด่างของเขานั่นเองสำหรับชื่อสกุล Ophiopogon นะครับก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำ คำแรกก็คือคำว่า ophis ซึ่งหมายถึงงู แล้วอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า pogon ซึ่งหมายถึงหนวดเครานะครับ ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นต้นไม้ที่มีงูเข้าไปอยู่อาศัย หรือเป็นต้นไม้ที่มีเครานะครับ นักพฤกษศาสตร์ตั้งชื่อเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่า เราเห็นเส้นใบของเขาที่ผลิตออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับตัวเคราที่รกรุงรัง แล้วก็เป็นเคราที่ให้เส้นใบยาว เหมือนงูนั่นเองนะครับ ก็อธิบายถึงสันฐานที่สำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้ ว่าเขาให้แผ่นใบยาวเรียว แล้วก็มีจำนวนดกมากๆนั่นเอง นอกจากนี้แล้วคำว่า jaburan ก็เป็นชื่อ ที่เรียกหรือเป็นชื่อที่ได้มาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในญี่ปุ่นนั่นเอง สันฐานพุ่มใบของเขาเนี่ยนะครับ ให้เส้นใบที่มีลักษณะเป็น needle หรือเป็นเข็ม ยาวๆแบบนี้นะครับ ยาวแบนแบบนี้ผลิตใบใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้สีสันที่สวยงาม ถ้าเป็นซุ้มกระต่ายเขียวก็ มีเนื้อใบเขียวปลอด ไปทั้งพุ่มใบเลยครับ แต่ถ้าเป็นซุ้มกระต่ายด่างก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีการปรับปรุงพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ จนทำให้เราได้ลายสีเขียวขาวที่กระจายแรนดอมไปเป็นแถบยาวๆตั้งแต่โคนมาจรดปลายใบที่มีรูปใบแหลมนี่เลยครับ ด้วยความที่มีการผลิตใบใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจึงทำให้เจ้า ซุ้มกระต่ายด่าง แล้วก็ซุ้มกระต่ายเขียวเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใบแน่น ประกอบกับตัวเขาเองนะครับมีความสูงไม่มากนัก โดยเฉลี่ยเราที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่มีความสูงประมาณสัก 50-60 เซนติเมตรจึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาปลูกประดับในบ้านเรือนในฐานะไม้คลุมดินที่มีความสูงสักเล็กน้อย กล่าวคือเป็นไม้ที่อยู่ข้างหน้าต้นไม้อื่นๆ ไปส่งเสริมหรือขับเน้นต้นไม้อื่นๆ ให้สวยงามนั่นเองครับ สำหรับท่านที่สนใจจะปลูกเจ้าซุ้มกระต่ายเขียวหรือซุ้มกระต่ายด่างนะครับ ก็สามารถจะปลูกลงในทั้งกระถางก็ให้พุ่มใบเขียวแน่นหรือด่างแน่นเลยนะครับ ฟูเต็มกระถางเลย แล้วก็รวมไปถึงการปลูกลงในดินอย่างที่ทุกเราเห็นเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่จะทำให้เกิดความเขียวขจีหรือด่างขาวสว่างสวยงามได้มากๆเลย การปรุงดินเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของดินก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เจ้าซุ้มกระต่ายด่างและซุ้มกระต่ายเขียวเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบเรื่องของอินทรีย์วัตถุสูงมากๆเลย และต้องเป็นดินที่ร่วนระบายน้ำดีด้วยนะครับ จะยิ่งทำให้เขาอยู่กับเราไปได้นาน แล้วก็เจริญเติบโตต่อเนื่องไป ไม่ชื่นชอบดินที่มีน้ำขังชื้นแฉะเลย ด้วยเหตุนี้ในการปรุงดินนะครับ ก็หากท่านจะปลูกทั้งลงในกระถาง แล้วก็ปลูกลงในดิน ก็สามารถจะใช้ดินปลูก1ส่วน ผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอก และก็ปุ๋ยหมักอีก1ส่วน และนอกจากนี้ถ้าหากจะผสมแกลบหมักกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นเปลือกถั่วลิสงแห้งเพื่อให้ดินฟู แล้วก็มีช่องว่างในอากาศเยอะๆระบายน้ำได้ดี ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย นอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านมีเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตรที่ครอบครองเจ้าซุ้มกระต่ายด่างหรือซุ้มกระต่ายเขียวก็ใช้วิธีการง่ายๆนะครับในการขยายพันธุ์ขอแบ่งหน่อแบ่งกอมาเราก็ใช้เสียมนะครับหรือพลั่วขุดลงไปแล้วเราก็จะเห็นตัวลำต้นใต้ดิน ที่จะเป็นข้อข้ออยู่นะครับนั่นแสดงถึงความแข็งแรงในการเก็บสะสมอาหารไว้ในส่วนของลำต้นใต้ดินนั้นนั่นเป็นความลับว่าทำไม เจ้าซุ้มกระต่ายด่างและซุ้มกระต่ายเขียวดูเหมือนว่าจะมีใบบอบบางแต่อยู่ได้นานถึงแม้ว่าจะขาดการรดน้ำติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายวัน 3 4 5 วันก็สามารถจะยังชูใบที่สวยสดงดงามให้เราเห็นอยู่ได้ก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามีลำต้นใต้ดินที่เก็บสะสมอาหารนี้นี่เองนะครับเมื่อเราได้เจ้า หน่อหรือต้นมาแล้วเราก็ปลูกลงไปในกระถางนะครับในช่วงระยะเวลาแรกถึงแม้ว่าเจ้าซุ้มกระต่ายด่างและซุ้มกระต่ายเขียวจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกรับแสงแดดเต็มๆวันได้เลยนะครับจะมีความแข็งแรงและชื่นชอบในพื้นที่แบบนี้หรือปลูกในพื้นที่แบบนี้ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าในการย้ายมาปลูกใหม่เราควรจะรับแดดนะครับเอาเขาวางไว้ในพื้นที่ร่มลำไรก่อนแล้วพอตั้งตัวแข็งแรงแล้วค่อยนำมาปลูกในพื้นที่ที่รับแดดพื้นที่ที่ได้รับแสงของการปลูกเลี้ยงของเจ้าซุ้มกระต่ายด่างและซุ้มกระต่ายเขียวเป็นช่วงแสงที่กว้างมากเลยนะครับตั้งแต่พื้นที่ที่รับแดดเต็มวัน จนถึงพื้นที่ที่รับแสงบางส่วนของวันหรือรวมไปถึงใต้ร่มไม้ใบบังที่มีแสงลอดส่องมาบ้างเป็นบางช่วงระยะเวลาก็สามารถจะปลูกทั้งซุ้มกระต่ายเขียวแล้วก็ซุ้มกระต่ายด่างนะครับหากท่านมีพื้นที่ลักษณะแบบนี้ที่ได้รับแดดเต็มวันแล้วก็มีบางส่วนที่ไม่ได้รับแดดเนาะก็คืออยู่ในพื้นที่ร่มไม้ใบบัง แต่ได้รับแสงบางส่วนของวันส่องลอดมาก็เหมาะมากๆเลย นอกจากนี้เรื่องการรดน้ำนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ ที่ทนทานต่อการขาดน้ำได้หลายวันแต่มือเย็นไม่แนะนำให้งดน้ำเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้รดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งให้เพียงพอต่อการรักษาความชื้นก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องให้เราเลยครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องการใส่ปุ๋ยถ้าท่านไม่อยากจะมีภาระงานในการที่จะมาคอยสอดส่องในการเก็บใบออกมากเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าใช้ปุ๋ยคอกครับเดือนละ1กำมือกับขนาดทรงพุ่มประมาณสัก 30-40 เซนโรยลงไปที่โคนต้นเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของดินแล้วก็ ให้ธาตุอาหารที่สนับสนุนการเจริญเติบโตอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีการใช้ธาตุอาหารหลักเหล่านี้หมดไปค่อนข้างมากเราเติมเข้าไปแต่ถ้าท่านใช้ปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยละลายช้าหรือปุ๋ยละลายเร็วนะครับต้นก็จะงามมากๆแต่ตามมาด้วยภาระงานที่คือจะมีการทิ้งใบล่างหรือใบเหี่ยว เราจึงจำเป็นต้องมีการตัดแต่งกิ่งโดยการรื้อเข้าไปในทรงพุ่มนะครับแล้วก็ตัดใบที่แห้งเหี่ยวเหล่านั้นออกบ้างจะทำให้ทรงพุ่มสวยงามดีเห็นแต่ใบเขียวๆครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องโรคและแมลงเนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใบแน่น ก็จึงถูกจองกฐินโดยเชื้อรานะครับอาจจะเกิดขึ้นตามใบต่างๆเหล่านี้ เราก็สามารถจะช่วยเขาได้โดยการสเปรย์หรือผสม ก็เราก็สามารถช่วยเขาได้โดยการตัดใบที่มีปัญหานั้นออกแล้วก็รวมไปถึงการผสมชีวภัณฑ์นะครับอย่างไตรสาร ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆก็จะช่วยลดการระบาด ของเชื้อราได้ดีมากๆแล้วก็ส่งเสริมให้ต้นนั้นแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วหากท่านต้องการนำไปใช้งานอย่างที่บอกไปในตอนต้นเลยนะครับปลูกเป็นไม้กระถางก็ให้ต้นที่ฟูสวยงามมากๆและนอกจากนี้การปลูกเป็นไม้คลุมดินเอาไปส่งเสริมไม้ที่อยู่ด้านหลังให้มีความสวยงามโดดเด่นขึ้นก็เหมาะมากๆรวมไปถึงการที่เป็นต้นไม้เลี้ยงง่ายขาดน้ำได้เป็นระยะเวลาหลายวันในขั้นที่เราเรียกว่าฝากเทวดาเลี้ยงก็จึงเป็นต้นไม้ที่น่าสนใจ เพราะให้พุ่มใบแน่นเหลือประมาณสวยงามมากๆเลยครับ ฟูเต็มพื้นที่เลย หากท่านกำลังมองหาต้นไม้คลุมดินที่เลี้ยงง่ายแบบนี้ มือเย็นก็เชิญชวนให้ท่านได้หาซุ้มกระต่ายเขียว แล้วก็ซุ้มกระต่ายด่างมาปลูกกันนะครับ เลี้ยงไม่ยากเลย สาระดีๆในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับที่ได้สนับสนุนการเดินทางของมือเย็นมาถ่ายทำเจ้า ซุ้มกระต่ายเขียว แล้วก็ซุ้มกระต่ายด่างไกลถึงเพชรบูรณ์เลยนะครับ หากท่านมีปัญหาในเรื่องของโรคและแมลงเข้าทำลายต้นไม้ของเรานะครับ และไม่ต้องการทำลายระบบนิเวศที่เรารัก ก็แนะนำให้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคม ไม่ว่าจะเป็นชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และก็ชีวภัณฑ์ในการกำจัดแมลง มีผลดีก็คือ น้องแมลงต่างๆ เหล่านั้นก็สู่ขิตไปนะครับ แต่สวนเราก็ปลอดภัยแล้วก็ มีระบบนิเวศที่ดี เราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราสามารถใช้สวนได้อย่าง ไม่ต้องกังวลกับสารเคมีที่จะตกค้างและเป็นอันตรายนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ แล้วหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรก แล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ และถ้าใจให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร แล้วก็รวมไปถึงหากท่านคิดเห็นว่าอยากจะแบ่งปันข้อมูลเรื่องซุ้มกระต่ายด่าง และก็ซุ้มกระต่ายเขียวก็ช่วย กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยและซุ้มกระต่ายด่างซุ้มกระต่ายเขียวขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิด ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอยู่ในประเทศไทยก็ตาม เขามีถิ่นกำเนิดมาจากนู่นแหละครับ ญี่ปุ่น จีน เข้ามาอยู่ในบ้านเรานานแล้ว แล้วก็มีพี่น้องของเขาหลายๆต้นเข้ามาอยู่ในบ้านเรานะครับ แต่ได้ปรับตัวแล้วก็เข้ากับสภาพอากาศ แล้วก็การเลี้ยงดูในบ้านเราได้เป็นอย่างดี